เพราะท่านนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีเนี่ย หายไปหมดเลย ท่านประธานช่วย ถามหาคนหายหน่อยครับ
ที่จังหวัดนครปฐมซึ่งขณะนี้โด่งดังไปทั่วประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วโลกก็ว่าได้ที่มีการยิงตำรวจตาย นะครับตรงนั้นน่ะ เมื่อยิงตำรวจตายเนี่ยคนที่เป็นแค่กำนันอยู่ในพื้นที่เท่านั้น ทำไมถึงได้กล้าทำในลักษณะนี้ก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น ให้การสนับสนุนใช่หรือไม่
อนุญาตครับท่านครับ
มีอะไรครับเชิญครับ
ผมผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนนะสมาชิก วุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผม หารือว่า สมาชิกที่อภิปรายเนี่ยอภิปรายให้ใครฟังฮะ เพราะท่านนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีเนี่ย หายไปหมดเลย
ครับ ทราบแล้วครับ
ท่านประธานช่วย ถามหาคนหายหน่อยครับ
ครับ
หายไปไหนให้ช่วยเข้ามาฟังโดยด่วน เพราะสมาชิกที่อภิปรายเนี่ยเขาซักถามเสนอแนะแต่ท่านไม่มาฟังเนี่ย แสดงว่าท่านไม่มีความรับผิดชอบครับขอบคุณครับ
ครับ รับทราบแล้วนะครับ เข้าใจว่า ท่านนายกและคณะน่าจะฟังอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่เจ้าหน้าที่เข้าไปดูนะครับท่านนายกคงทราบแล้วล่ะป่านนี้นะครับ ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมประสิทธิ์ ปทุมรักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา การที่ใช้คำว่าจะฟื้นฟูหลักนิติธรรม นั่นหมายความว่า รัฐบาลเองทราบแล้วว่าหลักนิติธรรมที่ผ่านมานั้นยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร จึงต้องมีการฟื้นฟู ฉะนั้นการฟื้นฟูในลักษณะนี้ครับก็เป็นการสอดคล้องกับภาวะปัจจุบัน ที่มีปัญหาเรื่องของการ ใช้ อำนาจต่างๆของบรรดาผู้ถือกฎหมายที่ใช้อำนาจนั้นเป็นอย่างไร โดยเฉพาะในในเรื่องของหลักนิติธรรมนั้นก็มีเขียนสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญในมาตรา ห้าสิบสาม ที่บอกรัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ตรงนี้ครับที่ ขาด ช่วงไปนานทีเดียวนั้นเมื่อรัฐบาลเห็นประเด็นตรงนี้แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่ารัฐคงจะดำเนินการนะแต่ว่าดำเนินการอย่างไรไม่มีบอกไว้นะกรอบเวลาไม่มีบอกระยะเวลาจะดำเนินการอย่างไรไม่มีบอกแล้วก็ตัวชี้วัดอย่างที่หลายท่านเป็นห่วงในโครงการต่างๆนะตัวชี้วัดไม่มีนะจะดำเนินการอย่างไร ที่พูดในส่วนนี้ก็เนื่องจากว่า หลักนิติธรรมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงนี้ เรื่องของที่เป็นปัญหาเรื่องการใช้กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายและผู้ใช้กฎหมาย นะมีความเหมาะสมที่จะใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ แล้วเลือกปฏิบัติหรือไม่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยที่จังหวัดนครปฐมซึ่งขณะนี้โด่งดังไปทั่วประเทศไทยไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วโลกก็ว่าได้ที่มีการยิงตำรวจตาย นะครับตรงนั้นน่ะ เมื่อยิงตำรวจตายเนี่ยคนที่เป็นแค่กำนันอยู่ในพื้นที่เท่านั้น ทำไมถึงได้กล้าทำในลักษณะนี้ก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น ให้การสนับสนุนใช่หรือไม่ โดยเฉพาะตำรวจ ตำรวจหลายท่านนะที่เป็นตำรวจน้ำดีก็คุยบ่นให้ฟังว่าอย่าเพิ่งโยนบาปให้กับตำรวจทั้งหมดเลยตำรวจที่ดีก็มีตำรวจ ที่นิ้วไหนร้ายก็ให้จัดการซะ ก็ดีใจนะครับว่าใน รัฐบาลชุดนี้ บอกว่า ในหน้าสิบเอ็ดเนี่ยมีเขียนไว้นะครับบอกว่าในด้านความปลอดภัยรัฐบาล ทำงานร่วมกับประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพล และยาเสพติด ปราบปรามผู้มีอิทธิพลผมฟังเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วแล้วเห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พูดถึงเรื่องของกำนันนกที่นครปฐมแล้วก็คิดว่ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแต่ ดูแล้วหลวมเหลือเกินนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ท่านก็มอบหมายให้ผู้ปราบอิทธิพลก็คือท่านรัฐมนตรีที่อยู่ในสังกัดพรรคของท่าน ท่านพูด รัฐมนตรีช่วยที่รับ รับลูกต่อผมก็ยังไม่ทราบว่าท่านรับลูกจริงไม่จริง แล้วก็ท่านจะใช้กรอบเวลาในการทำงานมากน้อยแค่ไหนจะปรับอิทธิพลอย่างไรจะขึ้นบัญชีขึ้นบัญชีอย่างไรขึ้นบัญชีแล้วแล้วมีการดึงชื่อออกหรือไม่หรือเอาชื่อฝ่ายตรงข้ามใส่เข้าไปแทนตรงนี้แหละครับ ที่ที่จะเป็นปัญหาเพราะว่ามันไปโยงใยเกี่ยวเรื่องการเมืองในส่วนท้องถิ่นด้วยการเมืองระดับชาติด้วยนั้นขอให้ดำเนินการตอบให้ชื่นใจได้ไหมครับเพราะว่าประชาชนหลายท่านฝากถามแล้วเกรงว่าถ้าใช้ไม่เป็นธรรมเนี่ย ตัวกำนันที่ถูกจับถูกควบคุมตัวนั้น ยังจะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยที่จะไปขึ้นศาลยุติธรรมหรือไม่หรือว่าจะถูก กระทำการในสิ่งที่ไม่บังควรตรงนี้แหละครับในเมื่อถ้ามีปัญหาตรงนี้เขาห่วงถึงกระบวนการยุติธรรมไงครับว่ากระบวนการยุติธรรมตรงนี้ หลักนิติธรรมนั้นจริงหรือไม่แล้วดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาปัญหาที่ไปเพาะเลี้ยงให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ด้วยความเคยชินก็คือปัญหาเรื่องบ่อนซ่องอิทธิพลต่างๆรวมทั้ง เรื่องการเก็บค่าคุ้มครองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นที่ไปสร้างสมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ติดเพราะนิสัยที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับตำรวจน้ำดีเจ้าหน้าที่ที่ ไม่รู้อิโนอิเนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยต้องพอพลายต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยนั้นก็ฝากในส่วนนี้ครับ ว่า ดำเนินการอย่างไรรัฐบาลน่าจะดำเนินการได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ในช่วงรัฐบาลชุดนี้เพื่อให้ชัดเจนสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในการที่จะ อาศัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในการดูแลความสงบเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านประสิทธิ์ ปทุมารักษ์นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ